เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับเราก็มาอยู่ในเกมเกมอะไรวะเนี่ยPocket Ants อีกเช่นเคยครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 หรือ 4 น่าจะ 4 แล้วนะฮะแล้ว EP นี้นะครับที่เราได้เกริ่นไปใน EP ที่แล้วว่าเราจะไปบุกโจมตี Red Ant ก็คือเราจะไปยึดอาณาเขตของ Red Ant ครับผมก็ตอนนี้ผมมีทหารอยู่ 10 ตัวแล้ว ผมน่าจะใช้สัก 15 ตัวนะ ผมจะสร้าง soldier อีก 15 ตัวนะเอ้ยอีก 5 ตัวนะครับ เพื่อที่จะไปบุกกับ Red Ant นะฮะ ตอนนี้ก็ให้คนงานไปขนใบไม้มาอยู่ อันที่จริงครับมันเอาใบไม้จากตรงนี้นะฮะ มาใส่ในนี้มาใส่ข้างล่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะอะไรอ่ะเขาเรียก มันเราต้องทำเอง <laughs> แล้วผมขี้เกียจทำเองมาก เราก็เลยเลี่ยงไม่ได้เราก็เลยให้เขาไปเก็บมาแทนนะฮะ เดี๋ยวผมขอรับภารกิจก่อนนะครับ โอเค สร้างทหารเลยปึ๊บ เดี๋ยวเราดูซิเราอัปเกรดอะไรได้บ้างตอนนี้ อยากอัปเกรดอันนี้นะ อัปเกรดอันนี้ดีมากเลยนะ อุ้ย soldier level 2เหรอ ทหารโหดขึ้นกว่าเดิมงี้เหรอ ถ้าเราอัปเกรด queen โอ้แต่ต้องมีไอ้นี่75 อันอะ seed คือตอนนี้เราไปเก็บ seed ยังไม่ได้ เราต้องไปกำจัด ant Red Ant ก่อน แล้วห้องตัวนี้ใช้ คือยังไงเราก็ต้องไปกำจัดเขาเพื่อที่จะไปเก็บ seed ให้ได้ครับตอนนี้ ว่าเราเลี่ยงไม่ได้แล้ว เพราะว่าทุกอย่างที่จะสร้างต่อไปนี้ คือมันต้องใช้ seed หมดเลยอ่ะ อันนี้เลเวล3อันนี้เลเวล4อันนี้เลเวล3อันนี้เลเวล4ดิ พูดผิด โอเค army ปึ๊บ11 ตัวแล้ว ผมอัปเกรดอะไรไปบ้างวะตอนนี้ อัปเกรดอันนี้ก็อัพอีกได้นะ จะได้คนงาน 25 ตัวเลย แต่ตอนนี้มันก็เยอะแล้วนะ 20 ตัวเนี่ย พอก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยอัพ สร้างทหารก่อน ขอสร้างทหารก่อน 15 ตัว ตึ๊ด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 ฟักเสร็จแล้ว ผมว่าไม่ต้องถึง 15 ก็ได้มั้ง เนาะ แต่มันก็ใกล้แล้วว่ะ เอาให้ถึงเลยแล้วกัน 13 แล้วตัวเนี้ย ที่จะออกมาก็ 13 14 15 อีก 2 ตัวเองอะ่ะ ไม่เยอะเดี๋ยวแป๊บเดียว โอ้ดูมดขยันมากครับ มดเราขยันมาก โอ้โห แมงมุมก็ตายไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บซากมันทีหลังครับ เราสร้างห้องเก็บขาแมงมุมก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บซากมัน ซึ่งผมยังไม่เล่นยังไม่ถึงตรงนั้นเลยนะว่าถ้าสร้างห้องเก็บขาแมงมุมแล้วเก็บขาแมงมุมมาไว้เนี่ย มันจะทำอะไรได้บ้างอ่ะ ผมยังเล่นไม่ถึงตรงนั้นเลยอ่ะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรารอดูไปพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยผมสร้างมาถึงตรงนี้เองอะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันไปต่อไงอะเขาว่าเล่นไปต่อก็แพ้เขา <laughs> ตืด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  โอเคตัวที่15ครับผมสร้างเรียบร้อยรอฟักอย่างเดียว เราจะไปบุก Red Ant แล้วนะ มารอลุ้นเลยรอลุ้นเลย เกิดเดเกิดเด เกิดมาเพื่อนเกิดมา เกิดมา เกิดมา เกิดมาโอ้โหมันขยับอยู่นั่นแหละออกมาดิ โอเคครับครบแล้ว15ตัวเดี๋ยวเราไปบุก Red Ant กันนะฮะเราจะไปยึด พื้นที่ของเขาเราจะไปบุกถึงรังเลยนะผมเคยไปบุกแล้วโอเคออกมาแล้ว นะมารวมตัวกันก่อนนี่ โอ้โหกองพลอย่างเยอะเอ้ยมันถึง15ตัวไหมเนี่ย มันไม่ถึงนะเนี่ย มันคุมได้แค่10ตัวเองเหรอ เฮ้ย อ๋อนี่ไง อ๋อมันน่าจะคุมได้แค่10ตัวครับสูงสุดแล้วกูเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ยเอาเฝ้าฐานแล้วกัน เราจะมาโจมตี Red Ant เลย โจมตีเลยเพื่อนนี่ครับเราแค่มาอยู่ใกล้ๆมันก็จะโจมตีอัตโนมัติครับผมมันจะโจมตีคนมดงานของเขาเอง นี่เราแค่ยืนดูลูกน้องจัดการ นี่ครับเราจะค่อยๆบุกไปเรื่อยๆฮะ กัดมัน กัดมัน เรียกมาอีกหนึ่งตัว เพราะว่ามดเราเหลือ9ตัวเมื่อกี้เฮ้ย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 กูตาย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 โอ้ยเกือบตายเกือบตายเฮ้ยมดงานมันกัดได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ โอ้มึงเอาเรื่องว่ะต้องจัดการแล้วตอนนี้นี่ครับจำนวน Red Ant เหลืออยู่65ตัวเนี่ยจำนวนมันจะขึ้นตรงนี้นี่64แล้ว กัดมันกัดมัน เฮ้ยเฮ้ยมดงานเขากัดได้ด้วยว่ะดูชิบหายเลย ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย กัดเลยกัดมันครับโอ้ยมดงานมันกัดได้ด้วยอ่ะ โอ้ยมดเราเหลือ6แล้วว่ะ เรียกมาอีกเรียกมาอีก โอ้ทหารเราเหลือ6แล้วว่ะ ไปกัดมันให้หมดอย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด อย่าให้มันมีใครรอด ทหารเรากำลังมาเสริมครับตอนนี้กัดมันกัดมันกัดมัน จัดการมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตาย ว้า ตาย <laughs> โอ้ยตายมันเกิดใหม่ได้ครับไม่ต้องซีเรียสครับตายก็เกิดใหม่ นี่แต่ว่าเสีย8เลยนะ8ไอเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปบุกใหม่มันเหลือ36ตัวเอง เดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวโดนแน่ เหลือแค่36ตัวเราบุกเลย ไหนวะ ฟักหรือยัง เหลือ36ตัวใช่ไหมเมื่อกี้ โดนแน่แน่โดนแน่แน่ เฮ้ยเราเอาคนงานเรามาเก็บเมล็ดได้เลยนี่ว่าเพราะว่า มันอันนี้แล้วอ่ะ มัน มันไม่มีใครเฝ้าแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอามาสัก10ตัวเลยแล้วกันเนาะจะได้เร็วๆนี่ จะได้เร็วๆนะ สร้าง10ตัวเราจะเอา มดทหาร12แล้วกันเผื่อไว้2ตัวนะเผื่อตายแล้วให้วิ่งมาเสริม ตอนนี้เราอัปเกรดอะไรได้บ้างวะ อันนี้ก็อัปเกรดได้แล้วนี่ อัพเลยไหม อัพแล้วมันได้อะไรก็ไม่ได้อะไร เฮ้ยแต่ต้องอัพว่ะมันจำเป็นต้องอัพอะครับ มันจำเป็นต้องอัพนะเพราะว่ามันต้องใช้อันนี้75ผมอัพเลยแล้วกันนะอัพไปเลย ปึ๊บอัพไปเลยครับ สร้างมาอีก10ละ เดี๋ยวอัพโคโลนีนี่ใช้กี่อันวะ ใช้100ใบไม้ เราก็แบ่งคนงานมา อันนี้สัก7แบ่งไปอย่างนี้แล้วกัน นะแบ่งงานกันทำแล้วครับตอนนี้งานเริ่ม เยอะแล้วงานเริ่มเยอะแล้วคนงานเริ่มไม่พอแล้ว โอเค ไหน10ตัวแล้ว อีกหนึ่ง เรียกมาเลยแล้วกันเรียกมาเลยแล้วกันครับไปบุกมันไปบุกมัน เหลือ37ตัวโอ้มันเพิ่มมานี่หว่าตอนแรก36มันเพิ่มได้ด้วย มันต้องเพิ่มได้อยู่แล้วแหละ ไป บุกมันเลย โอ้มดงานสีแดงของเขามดงานสีแดง ของเขาอะ แม่งกัดเราได้ด้วย กัดมัน อย่าให้มันเหลือรอดไป เราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับถ้าเขาไม่มีอาหารเขาก็จะสร้างมดงานเพิ่มไม่ได้เขาก็จะแพ้เราเรากัดตัวที่อยู่ในหลุมยังมีอีกนะ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละอยู่ข้างบนน่าจะหมดแล้วแหละเฮ้ยออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้ว ออกมาอีกแล้ว ออกมาตัวเดียวว่ะหมูกล้าดียังไง ออกมาตัวเดียวเนี่ยกัดให้ตายเรียบร้อย เราจะบุกเข้าไปในหลุมเลยนะครับคราวนี้ไป โอ้ยเว้ย เข้าไปดิ เนี่ย ไปจัดการจัดการจัดการนี่โอ้โหมาเฟียฮะอย่างกับมาเฟียจัดการเลยโอ้ เรียกมาอีกเรียกมาเพิ่มอีก เฮ้ยมันลุมกัดเพื่อนอ่ะช่วยเพื่อนดิ เรียกมาเพิ่มอีก มากัน8ตัวแต่ว่า เก๋าจัดอ่ะ เฮ้ยเหมือนไม่ถึง7ตัวเหมือนมีไม่ถึง7ตัวเลยมดทหารเรา ไหนอีกไหนอีกไหนอีกเฮ้ยหมดแล้วว่ะเฮ้ยหมดแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงทหารมันเฝ้าอยู่ตรงนี้ เข้าไปเลย เข้าไปเลย กัดเลย กัดเลยฮะกัดเลยฮะโอเคเราโจมตี queen เลยฮะ attack เลย เรียบร้อยเรายึด รังมดแดงได้แล้วเว้ย เหลือ queen ตัวเดียวแล้ว Red Queen Ant พามนี่ฮะจบครับผมเราสามารถจัดการRed Ant ได้แล้วเนี่ยฮะ The Red Ant have been default อะไรไม่รู้อ่ะช่างมันฮะเราก็สำหรับ EP นี้ก็ เรียบร้อยครับบรรลุ ภารกิจนะฮะ ในการบุกรังของมดสีแดงนะฮะ เป็นไงล่ะตายห่ากันหมดรังเลยเจอมดดำเราเข้าให้ <laughs> เดี๋ยวเราออกไปดีกว่า โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะอัพ อะไรอย่างอื่นอ่ะให้มันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเรามาเปิดกันอีกทีนึงนะก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อ EP หน้าน่าจะไปสำรวจหลุมนี้ไหมโอเคเดี๋ยวเรา EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ Channel เราสำหรับนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย